เรามาครับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง กลางกรุงเทพอภิวัฒน์-เด่นชัยครับ กำลังเข้าออก ในชานชาลาที่หนึ่งสถานีชุมแสงครับ ก็ล่าช้าเยอะมากแปดสิบนาทีครับ วิทยุหมายเลข สี่ห้าหนึ่งหนึ่งครับ เจอที่พิกิจด้วยครับ พิกิจไทยด้วย
ที่นี่สถานีชุมแสง ที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถ ขบวนรถเข้าสู่ชานชาลาที่หนึ่งขบวนรถ รวดเร็ว
ก็ได้พ่วงยาวด้วยครับ
ท่านผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่ส่งมาที่นั่งตามแผนที่ได้ติดระบุในตัวโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารที่จะโดยสารรถเร็วขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ก็
โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่จัดมาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ขบวนให้ล่าช้า แปดสิบนาทีครับ ก็เสียงบิน จากประเทศญี่ปุ่นครับ รถออกแล้วก็จอดอีกทีหนึ่งสถานีบางนา สะพานหิน พิจิตร บางกระทุ่ม พิษณุโลก โอ้เรื่องเครื่อง กทกสามครับกท ทสามครับ จอดแล้วครับ ให้ผู้โดยสารเดินปลอดภัยครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง